Make you strong man.
เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเจอผม Deity Hub นะครับผมก็เดี๋ยวนี้ครับจะมาสอนวิธีการใช้งานสคริปต์ Deity Hub นะครับผมนะใน map ของ Grand Piece Online กันครับในตัวล่าสุดกันนะครับผมก็โอเคนะครับอย่างแรกนะครับทำการเปิดสคริปต์ขึ้นมาเลยนะครับ ครับโอเคพอเราเปิดไปแล้วนะครับผมจะทำการสอนวิธีการใช้งาน Auto Farm Entity ก่อนนะครับซึ่ง Auto Farm Entity เนี่ยใช้งานยังไงนะครับก็วิธีการใช้งานนะครับอย่างแรกนะครับทำการกดเลือก Monster นะครับหรือว่าพวก Entity ที่เราต้องการจะไปตีนะครับ สมมติผมต้องการที่จะตีพวก Bandit ใช่ปะผมก็รับ quest ก่อนนะครับรับ quest จากไอตัวอะไร อะไรไม่รู้ทำอะไรอ๋อ นะครับ แล้วก็รับ quest มานะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการกดเลือก Bandit นะครับ แล้วก็กด Auto Farm Entity ได้เลยนะครับแค่นี้นะครับมันจะทำการฟาร์มให้เรานั่นเองนะครับนี่ มันจะออกมาข้างล่างนะครับผมนะสำหรับใครที่ตีไม่โดนนะครับทำไงครับทำการมาเปิด hitbox นะครับ กดเช็ค hitbox นะครับ แล้วก็ปรับเป็น 100 นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด farm entity ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็จะตีโดนแล้วนะครับ ผมก็ปล่อยฟาร์มไปอย่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคนในการฟาร์มแบบ เลือกตีเลือกตีแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกทำแบบนี้เนี่ยก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเรามี auto farm ที่มัน ไวกว่านี้นะครับ แล้วก็รวดเร็วกว่านี้เช่นกันนะครับ โอเค ผมขออนุญาตปิดเจ้าตัวนี้ไปก่อนนะครับโอเค ก็วิธีการนะครับทำไงครับ ก็ ทำการนะครับมาเก็บกล่องนะครับนะเก็บกล่องให้ได้เงินครบ 300 บาทนะครับ หรือว่าขึ้นไปนะครับประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็ทำการกด auto collect nearby chest ไปนะครับ มันก็จะทำการวาร์ปไปเขาเรียกว่าเก็บกล่องให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเอง นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ปึ๊บ นะครับ โอเค ทีนี้ครับทำไงต่อครับ วิธีการต่อไปนะครับผมก็คือการไปซื้อไรเฟิลมานะครับ วิธีการซื้อไรเฟิลนะครับทำไงครับทำการกดเปิด Auto Collect ไอ chest นี้ไว้นะครับ แล้วก็กด Auto Buy Rifle นะครับแค่นี้นะครับตัวโปรก็จะทำการพาเราไปซื้อปืนให้เราแล้วนั่นเอง นะครับเพื่อเอาไปฟาร์มเลเวลนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค พอเราซื้อมาแล้วนะครับ ก็ทำการเปิดมาที่ในส่วนของ Inventory นะครับ แล้วก็กด Equip มานะครับเราก็จะได้ไรเฟิลมาหนึ่งกระบอกนะครับ โอเค วิธีการต่อไปนะครับ ก็ทำการกดมาที่ ในส่วนของ Auto Farm Level นะครับ กดเลือกเป็น Fishman Karate นะครับ วงเล็บกันนะครับ ตัวนี้เลยนะ แล้วก็กด Auto Farm Level นะครับปุ๊บ พอเรากดเปิดนะครับผม ตัวโปรทำการวาร์ปเราไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามัน วาร์ปแล้วมันไม่ไปนะครับ ขึ้นข้อความเหมือนผมเนี่ยนะครับ ข้อความสีแดงนะสามรอบนะครับ ก็หยุดไว้ก่อนนะครับ แล้วรอมันหายไปนะครับ แล้วค่อยเปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเพื่อไม่ให้เราโดนแบนนั่นเองนะครับ โอเค ประมาณนี้เนาะ นะครับผม ก็ระหว่างนั้นนะผมจะทำการรีวิวเป็นฟังก์ชันอื่นก่อนนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ Battle Royale นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการลงพวก BR mode นั่นเองนะครับผมนะอย่าเพิ่งสนใจมันนะครับ ต่อไปจะเป็นพวก character นะครับ ก็คือเดินบนน้ำได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะมีพวกแผ่นน้ำแข็งเนี่ยมารองใต้ตีนเรานั่นเองนะครับไม่ให้เราจมน้ำนะครับ แล้วก็ Infinity Stamina นะครับ เวลาเรากดวิ่งเนี่ยนะครับ หรือว่ากด dash เนี่ยนะครับเห็นปะเราจะไม่เสีย stamina นั่นเองนะครับผม แล้วก็จะเป็นในส่วนของ walk speed นะครับ ก็คือเดินเร็วนั่นเองนะครับ ก็ทำการกดติ๊กนะครับ แล้วก็กดปรับ speed ที่ต้องการได้นะครับเนี่ยเห็นปะมันก็จะทำการวิ่งไวให้เรานั่นเองนะครับ ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ นะครับผม โอเค ต่อไปก็จะเป็นพวก EXP Island นะครับ Player แล้วก็ Chest นะครับ ซึ่ง Chest ตัวนี้นะครับนั่นก็จะเป็นในส่วนของ Battle Royale Mode นะครับ ซึ่งไม่สามารถใช้งานได้ในโลกปัจจุบันนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ปิดไปนะครับ แล้วก็ทางขวาบนนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Kick when someone join the server นะครับ ก็คือเวลาเราเปิดฟาร์มในเซิร์ฟวีเงี้ยนะครับ แล้วกลัวที่จะแอดมินเนี่ยหรือว่าเพื่อนเข้ามาเห็นนะครับ เราเล่นโปรนะครับนะ พอเราเปิดตัวนี้ไว้นะครับ มันก็จะทำการเตะเราออกนะครับ เมื่อเวลามีคนเข้าเซิร์ฟมานั่นเองนะครับผมนะต่อไปจะเป็น chat log นะครับ เวลาเราพิมพ์เนี่ยสังเกตว่ามันจะไม่เห็นข้อความที่คนอื่นพิมพ์ด้วยใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรากดเปิดนะครับปุ๊บเนี่ยเห็นปะเราก็จะเห็นข้อความนะครับทั้งหมดเลยนะครับนะประมาณนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Auto Equip Weapon นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเป็นการถืออะไรนะครับ สมมติผมเลือกเป็น melee นะครับก็คือหมัดนะครับ เวลาเรากดเปิดเอาไว้เนี่ยนะครับ มันก็จะถืออาวุธให้เรานั่นเองนะครับ โดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับโอเค ก็ปิดไปนะครับ ต่อไปก็เป็น Auto Stat นะครับผม เวลาเราเนี่ยทำการกดฟาร์มอยู่ใช่ป่ะ แล้วต้องการจะอัพ stat นะครับ แต่ว่าเราไม่อยู่หน้าจอนะครับ เราสามารถที่จะกดเปิด Auto Stat ได้ครับโดยการกดเลือกนะครับผม แล้วก็รอมันอัพได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วก็ Instant Teleport to Fishman นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยกดแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ Farm Chest ก็ใช้งานไปแล้วเมื่อกี้นะครับ ข้ามไปนะครับ แล้วก็เป็น Teleport Island นะครับ อันนี้จะเป็นการวาร์ปไปที่เกาะต่างๆนะครับนะสมมติว่าผมต้องการที่จะวาร์ปไปที่เกาะอะไรดี เกาะแซนโดรานะครับ ก็ทำการกดเลือกนะครับ แล้วก็กด Teleport ได้เลยนะครับ มันก็จะทำการวาร์ปไปแบบนี้เลยนะครับ วาร์ปติดน้ำไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมไม่ต้องการจะไปนะ ผมก็หยุดก่อนแล้วกันนะครับ อยู่เกาะแรกดีกว่านะ นะครับ ส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็น Player นะครับ อันนี้ก็ เอาไว้สำหรับการ aimbot ต่างๆนะครับ พวก aimbot เลือกได้นะครับ ว่าจะเป็น aimbot คนที่เราเลือกนะครับ หรือว่าจะเป็น aimbot คนที่ใกล้ที่สุดนะครับ ก็สามารถเลือกได้เช่นกันนะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าที่จะล็อกหัวนะครับ หรือว่าล็อกที่เท้านะครับผมนะสำหรับคนที่จะปล่อย skill ประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ผมจะสาธิตวิธีการใช้งาน Auto Farm Level แล้วกันนะครับนะซึ่งวิธีการนะครับก็ทำการกดเปิด Auto Farm Level เหมือนเดิมนะครับ กดเปิดไปปุ๊บนะครับ ตัวโปรนะครับก็จะทำการวาร์ปเราไปที่เกาะ Fishman นะครับ แล้วก็มา set spawn ให้เรานั่นเองนะครับฟึบ ประมาณนี้นะครับ พอเราเซตเสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการวาร์ปเราไปที่จุด ยิงพวก entity พวกนี้นะครับผม โอเค ก็รอสักครู่นะให้มันไปนะ นะครับ พอเรามาแล้วนะครับผมมันก็จะทำการถือปืนนะครับ แล้วก็ยิงให้เราโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับนะก็ขั้นตอนนี้นะครับเราก็แค่รอนะครับจนกว่ามันจะฟาร์มจนเสร็จนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเลเวลมันถึง 190 นะครับ มันก็จะทำการวาร์ปไปรับ quest ให้เราด้วยนั่นเองนะครับผมเพื่อเพิ่มความไวในการฟาร์มนั่นเองนะครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวปัจจุบันนะครับของ Deity Hub นะครับผมแบบ Grand Piece Online นะครับก็สำหรับใครที่ต้องการจะซื้อสคริปต์นะครับสามารถซื้อได้ในราคา 150 บาทนะครับโดยสามารถสั่งซื้อที่เว็บไซต์ผมนะของ Deity Hub Store นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับโปรตัวนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อ ไม่มีเฮียก็นั่นแหละครับ ตอนนี้แล้วนะครับผมนะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you again ครับบ๊ายบาย